สวัสดีครับผมแซม HM490 ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตแนะนำตัวในเบื้องต้นก่อนที่แซมจะเข้าสู่ธุรกิจ Coway นะครับผมแซมก็ทำธุรกิจส่วนตัวมาอยู่แล้วมีรายได้ประมาณเดือนละแสนกว่าบาทนะครับแต่ถามว่ามันพอไหมวันนี้ถ้าเรามองในรูปแบบของเจ้าของธุรกิจแน่นอนฮะวันนี้เราจะมีกระเป๋าใบเดียวไม่เพียงพอแน่นอนเราก็เลยมองหาโอกาสให้กับตัวเองว่าเราจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มและที่สำคัญธุรกิจนั้นจะต้องมีความมั่นคงที่มากพอกับเราใช่ไหมฮะวันนี้แซมก็จะมาเล่าเรื่องของ Company Profile ให้กับทุกคนได้รับทราบและได้รับรู้ว่าวันนี้ธุรกิจที่เราจะร่วมธุรกิจกับเขาเนี่ยเขามีความมั่นคงและจะสามารถนำพาเราไปต่อได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยนะครับอันดับแรกที่แซมจะมองนะครับว่าวันนี้ความมั่นคงของบริษัทมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการการันตีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยอมรับด้วยใบ certificate ต่างๆหรือแม้แต่การการันตีของคุณภาพของตัวสินค้าหลักๆผมมองง่ายๆวันนี้ถ้าบริษัท Coway ขายเครื่องกรองน้ำจะต้องมีอะไรเป็นหลักบ้างอันดับแรกเลยไอตัว Water Quality หรือเราเรียกว่า WQA นะครับตัวนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับซึ่งปกติเราจะต้องมีการวัดค่าน้ำหรือในเรื่องของการใช้งานเนี่ยกันเป็นปีกว่าจะได้มานะครับรวมถึงวัสดุในการ ผลิตของตัวสินค้านั้นๆด้วยนะครับและเรื่อง NSF นะครับอันนี้จะเป็นมาตรฐานที่เราจะต้องเห็นตามขวดน้ำอยู่แล้วซึ่งแน่นอนครับ Coway ก็มีรวมถึงเรื่องของตัว ROH และที่พลาดไม่ได้เลยอันนี้ผมชอบมากๆในเรื่องของตัวฮาลาลเนี่ยเราได้รับจากประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นประเทศมุสลิมอยู่แล้วด้วย อันเนี้ยคือสิ่งที่หลายๆแบรนด์อาจจะไม่มีเหมือนเราด้วยนะครับ และยังไม่พอการันตีคุณภาพของเราเนี่ยนะครับจะได้มาจากมากมายหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยงามการออกแบบหรือรางวัลถ้าพูดวันนี้ผมก็คงพูดไม่หมดก็จะพูดสั้นๆแค่นี้แหละประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อไปเลยนะครับวันนี้ถ้าพูดถึง Coway นะครับไม่ได้มีขายแค่ในประเทศเกาหลีใต้นะครับและ ของเราเนี่ยนะครับมีขายในกว่า40ประเทศทั่วโลก นะครับและในประเทศไทยนะครับ Coway เนี่ยก็มีมากว่า25ปีแล้วแต่ในเกาหลีเข้ามาตั้งแต่ประมาณ35ปีแล้วนะครับซึ่งเป็นบริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่งที่ก่อตั้งมา30กว่าปีกว่าๆที่เขาเริ่มจากบริษัทเครื่องกรองน้ำเล็กๆบริษัทหนึ่งปัจจุบันก็มีเป็น40ประเทศทั่วโลกโดยมีสินค้า ต่างๆมากมายแค่ไม่ได้มีแค่เครื่องกรองน้ำอย่างเดียวแล้วนะครับปัจจุบัน Coway เป็นสินค้าที่ขายในเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วก็เรื่องของอากาศ และอีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าพลาดเลย คือปัจจุบันเนี่ยนะครับ Coway มีกว่า 10 ล้าน user ทั่วโลกนะครับและเป็นแบรนด์ที่มียอดขาย Market Share เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของเครื่องกรองน้ำเลยทีเดียว ด้วยเหตุผลที่ว่า Coway นะครับเรามีจุดขายของเราเองเรามีโรงงานเป็นของตัวเองนะครับเรามีศูนย์วิจัย R&D นะครับที่อยู่ในมหาวิทยาลัยโซล โดยที่มีนักวิจัยกว่า370ชีวิตนะครับที่มาพัฒนาตัวสินค้าและผลิตภัณฑ์ของ Coway อันนี้คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของ เรา ถามว่า Coway แตกต่างกับที่อื่นยังไง Coway นะครับเรามีเรื่องของการขายเราจะเรียกว่า hard service นะครับ hard service คืออะไร hard service เลย เราเรียกง่ายๆครับว่ามีคนมาคอยดูแลด้วยหัวใจนะครับคำว่า hard service นะครับดูแลอะไรบ้างนะครับ Coway มีทีมโคดี้นะครับหลังจากที่เราขายไปแล้วก็จะมีเรื่องของการดูแลไส้กรองนะครับไม่ว่าจะเป็นตามระยะที่ลูกค้าต้องเปลี่ยน หรือการเข้าไปล้างหรือ service ในเรื่องของตัวเครื่อง ไม่ใช่แค่เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ และที่สำคัญอุปกรณ์มีการใช้งานนะครับ ทุกคนก็ต้องมองว่า เอ้ย แล้วเรื่องของการบำรุงรักษาล่ะนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ Coway จัดการให้กับลูกค้าทั้งสิ้น และถ้าพูดถึงเรื่องของโมเดลธุรกิจที่แตกต่าง และทำให้ Coway เติบโตจนถึงทุกวันนี้ Coway ทำธุรกิจในรูปแบบของ subscription model แล้วคำว่า subscription model มันต่างกันยังไงล่ะ แน่นอนครับ วันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินก้อน ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินหลาย ๆ หมื่นในการซื้อสินค้า ใช้เงินแค่หลักร้อย แต่ได้สินค้าหลักหมื่น และไม่จำเป็นจะต้องเขาเรียกว่าเสียดอกเบี้ยเลยทีเดียว ที่สำคัญมาพร้อมกับการบริการ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มในการบริการในแต่ละครั้ง เวลาเราขายแล้วนะครับ หรือแม้แต่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ ก็คือได้รับความประทับใจกับการบริการกับการใช้สินค้า แล้วก็จะบอกต่อ และถ้าลูกค้าใช้แล้วบอกต่อ ลูกค้าก็อยากจะซื้อซ้ำด้วยลายสินค้าอื่น ๆ ที่เรามี เพราะเราไม่ได้มีแค่เครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศ ตัวแทนขายง่ายรายได้ก็เติบโตไปพร้อมๆกันนี่ครับ วันนี้ Coway นะครับก็จะเปิดโอกาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้าถึงคนธรรมดานะครับ หรือคนที่เป็นพนักงานประจำหรือแม้แต่เจ้าของกิจการนะครับ เข้าถึงในส่วนของทุกธุรกิจ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ผมกำลังมองว่าวันนี้ถ้าบางคนกำลังมองว่า Coway เป็นธุรกิจขายตรง หรือเป็นธุรกิจเครือข่าย อันนี้เข้าใจผิด หลักการง่ายๆ 1 ถ้าเป็นธุรกิจขายตรงคุณจะต้องเสียค่า joining fee หรือค่าสมัครถูกไหมฮะ 2 คุณจะต้องสต็อกสินค้า ซึ่ง Coway ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเลย 3 นะครับ การที่จะรับค่าคอมมิชชั่นกับธุรกิจขายตรงหรือเครือข่าย คุณจะต้องเป็นลูกค้าหรือคุณต้องใช้สินค้าทุกเดือน แน่นอนครับไอ้ข้อ 3 เนี่ยคงไม่มีใครติดตั้งเครื่องกรองน้ำทุกเดือนแน่นอนใช่ไหมครับ และนี่เหตุผลครับที่บอกทั้งหมดแล้วว่า Coway ไม่ใช่ธุรกิจขายตรง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเป็นตัวแทน Coway ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยแม้แต่บาทเดียว แน่นอนครับสินค้าที่มีอยู่และขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะผมยกให้กับเครื่องกรองน้ำเพราะเครื่องกรองน้ำปัจจุบัน Coway มียอดขายเป็นอันดับ 1-3 ปีซ้อนเลยทีเดียวรองลงมาครับเครื่องฟอกอากาศ 3นะครับปัจจุบัน Coway มีเครื่องกรองน้ำใช้แล้วนะครับนอกจากเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับ Coway ทำกรองน้ำดื่มได้ดีขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นกรองน้ำใช้เป็นเรื่องเล็กสำหรับเรา 4นะครับเก้าอี้นวดเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับผ่อนคลายนะครับแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีอันนี้ก็มีใน Coway แล้วเรียบร้อยเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเพิ่งเปิดตัวนะครับ5นะครับเครื่องปรับอากาศและ 6 ฝาสุขภัณฑ์หรือเรียกว่าฝารองนั่ง ท่านเคยเห็นไหมฮะที่เวลาเราไปเที่ยวประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับก็จะมีฝาสุขภัณฑ์นะครับอันนั้นจะต้องซื้อยกตัวราคาอาจจะ 4-5 หมื่นท่านถึงจะได้ที่เป็นฝาในรูปแบบนั้นแล้วแต่ Coway ไม่ต้องเลยท่านเพียงแค่จ่ายหลักร้อยท่านก็ได้ฝาในรูปแบบนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับการบริการหลังการขายด้วยและวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำ Coway ไม่ใช่แค่บริษัทอย่างเดียววันนี้เรามีทีมงานที่เราเรียกว่า SM47 หรือทีมโซพราว ทุกท่านไม่ต้องโดดเดี่ยวนะครับเราทำงานกันเป็นทีมเรามีทีมเวิร์กที่นำพาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคในการทำงานทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ อยากให้ทุกท่านเข้ามานะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลเรียนรู้กับทีมงานของเราก่อนนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราจะนำพาทุกท่านเนี่ยไปพร้อมๆกันสุดท้ายนี้นะครับ ธุรกิจ ถ้ากำลังจะมองหาว่าเราควรจะเริ่มกับใคร ตรงนี้ที่นี่นะครับ ผมเชื่อว่าเราจะนำพาทุกท่านนะครับมาสู่ธุรกิจที่จริงนะคะสินค้าที่ดีนะครับแล้วก็มีทีมที่นำพาทุกท่านเพื่อการเติบโตต่อไป และหลังจากนี้นะครับแซมก็จะขออนุญาตส่งต่อในเรื่องของโครงสร้างรายได้ที่ทุกคนอาจจะอยากรับฟัง เป็นเรื่องแรกด้วยซ้ำก่อนที่จะเป็นเรื่อง Company Profile เนาะนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับก็ขออนุญาตส่งต่อสู่ ท่านถัดไปได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ